ว่าเรามีประเด็นอะไรบ้างคะที่พบว่าเด็กไม่อยากไปโรงเรียน
มันก็มีหลายปัจจัยเนาะก็คืออันแรกอย่างเช่นปัจจัยจากตัวเด็กนะคะปัจจัยจากโรงเรียนปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะคะระหว่างอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าปัจจัยครอบครัวอันนี้แล้วแต่เลยคือต้องมองรอบด้านนะคะ พยายามอย่ามองว่าเอ้ยเป็นสาเหตุจากตัวเด็กซะทีเดียวแล้วก็ที่จะเน้นก็คือปัจจัยที่เล่าให้ฟังทั้ง 3-4 อย่างเนี่ยบางคนนะคะไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียวเนาะที่เป็นตัวกระตุ้นให้เด็กไม่อยากเป็นบางคนอาจจะมี 2-3 ปัจจัยอะไรเงี้ยคือเราต้องมองหาให้หมดยกตัวอย่างปัจจัยจากเด็กก็คือ 1 พื้นอารมณ์เด็กเป็นยังไงนะคะการปรับตัวเด็กทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเด็กมีความเหมาะกับระดับการเรียนหรือเปล่าเนาะก็คืออาจจะต้องมองว่าคือบางทีเรามองตรงเนี้ยเรามองเบื้องต้นเนาะว่าเด็กก็ดูทำได้แต่บางทีถ้ามันไปแล้วมันไม่ work จริงๆก็ควรที่จะต้องประเมินนะคะหมายถึงว่าให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นคนประเมินด้วยว่า ความสามารถเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่สมวัยหรือเปล่านะคะถ้าพูดถึงเด็กอันนี้ขอรวมไปถึงทั้งอนุบาลและทั้งประถมด้วยแล้วกันนะคะหลายๆครั้งเราก็จะเจอว่าเด็กที่อยู่ในวัยประถมในบางครั้งที่ไม่อยากไปโรงเรียนเนาะก็อาจจะมีเรื่องของความยากลำบากนะคะในการอ่านเขียนสะกดหรือว่าพวกการคำนวณนะคะพวกนี้เขาก็เหมือนพูดง่ายคุณแม่ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเหมือนเป็นเราเนาะ เหมือนมองว่าเขาไม่ได้ขี้เกียจนะคะภาวะพวกนี้ก็คือแต่ว่าเวลาเขาไปโรงเรียนทีนึงเนี่ยมันเหมือนเราไปนั่งอยู่ใน ห้องอะไรก็ไม่รู้ที่เขาพูดกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วทำให้เขาตามไม่ทันเขาก็จะรู้สึกว่าไปไม่ได้ไปแล้วก็รู้สึกว่ามีความกังวลนะคะอันนี้ก็เป็นอีกภาวะหนึ่งที่เราต้องมองนะคะอีกอันนึงก็คือของเด็กก็คือเรื่องของอารมณ์ของเด็กค่ะเด็กมีความกังวลอะไรหรือเปล่านะคะมีความกังวลเรื่องของการแยกจากผู้ปกครองไหมมีความกังวลในการเจอเพื่อนใหม่และที่สำคัญที่เราชอบเจอบ่อยๆในช่วงยุคนี้ก็คือบางทีโดนบูลลี่หรือเปล่านะคะที่โรงเรียนมีอะไรที่ทำให้เด็กแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะหรือว่ามีการแบบ ทำให้เขาเครียดเวลาเขาต้องไปโรงเรียนนะคะนี่ปัจจัยตัวเด็กเนาะปัจจัยที่โรงเรียนนะคะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเนาะรูปแบบการเรียนถ้าค่อนข้างซีเรียสมากงานเยอะอันนี้ยกตัวอย่างนะซีเรียสมากงานเยอะสอบบ่อยมากไม่เหมาะกับเด็กในบางคนเขาก็จะมีความ ย่อท้อนะคะเพื่อนเป็นยังไงอันนี้ก็ตรงไปตรงมาคล้ายกับเรื่องบูลลี่นะคะว่ามีเพื่อนมาบูลลี่หรือเปล่ากับครูความสัมพันธ์กับครูเป็นยังไงเขา มีความสัมพันธ์อันดีหรือเปล่าหรือว่าเวลาไปโรงเรียนค่อนข้างมีความขัดแย้งเนาะเขาไม่มีใครที่เป็นคน support เขาขยายอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ทีนี้เด็กโตอ่ะมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งเนาะก็คือพอมีปัญหาเรื่องการเรียนก็แสดงออกพฤติกรรม แต่บางครั้งอ่ะเราก็อาจจะมองเลยไปเนาะก็ไม่ได้ใส่ใจปัญหานี้มันก็สะสมสะสมสะสมเนาะเด็กก็ย่อท้อต่อการเรียนเนาะแล้วแต่การเลื่อนชั้นน่ะเด็กก็เลื่อนชั้นไปเรื่อยๆอ่ะจนกระทั่งเด็กก็ไม่ไหวพอไม่ไหวแล้วเนี่ยถามว่าความรู้สึกของเด็ก อยากไปโรงเรียนอีกไหมก็ไม่อยากไปคราวนี้มันก็จะเกิดพฤติกรรมที่อาจจะ ชัตดาวน์ตัวเองเนาะก็คือคราวนี้ไม่ละเลิกเลยแล้วก็เกิดปัญหาพฤติกรรมต่อต้านมากขึ้นแล้วก็การที่เรามองอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ไอซ์บอกอะพ่อแม่อาจจะมองเขาว่านี่ทำไมเป็นเด็กเกเรทำไมเป็นเด็กก้าวร้าวจริงๆอะมันก็จะมีผลจากการที่เขามีปัญหาสะสมมาตั้งแต่เล็กแล้วเขาทำไม่สำเร็จน่ะทำด้วยตัวเองไม่สำเร็จมันก็เกิดกระบวนการพวกนี้เกิดขึ้นจริงๆถ้าหากว่าเราอะค่ะได้ติดตามเขามาตั้งแต่เล็กแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะอย่าปล่อยภาระเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นและเกิดการสะสมให้เป็นปัญหาเรื้อรัง มันก็จะช่วยเด็กได้นะคะเด็กที่ไม่อยากไปโรงเรียนมันต้องมีสาเหตุไม่ว่าจะสาเหตุจากตัวเขาหรือสาเหตุจากปัจจัยรอบด้านก็ตามเราต้องช่วยเขาเนาะเราต้องช่วยเขาสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นตรงนี้มันจะช่วยทำให้เด็กคนนึงเนี่ยถึงมีปัญหาค่ะเขาก็จะไม่ย่อท้อเนาะเพราะฉะนั้นเด็กที่ เกิดปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ถามว่าอยากไปโรงเรียนไหม เป็นเราเราก็ไม่อยากไปเนาะไปถึงเนี่ย ทำไมฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ฉันก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ไม่มีใครช่วยฉันเลยอ่ะไม่มีใครสอนเสริมไม่ครูก็ไม่มีเวลาสอนเสริมคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานเยอะเพราะฉะนั้นเด็กเหมือนกับเขาอยู่คนเดียวอ่ะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องหันกลับมามองนะคะแล้วก็คงไม่ได้ปล่อยให้เป็นภาระคนใดคนหนึ่งเนาะเราต้องร่วมมือกันทั้งบ้านและโรงเรียนนะคะและเด็กคนหนึ่งอ่ะจากที่เขาทำไม่ได้อะค่ะตรงนี้ที่เขาไม่อยากไปโรงเรียนเพราะเขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็คงอยากไปโรงเรียนแน่นอนนะคะค่ะ